ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อต้านกระบวนการค้าสัตว์ป่าข้ามชาติเต็มที่เลยนะ <laughs> จะบอกให้สัตว์มีชีวิต
ส่วนเต่าเป่าแซกโซโฟน ลิงทะโมนดีกีตาร์โซโล
เราก็มีชีวิตดร.เฉลิมชัยศรี
ดนตรีบรรเลง
การสัตว์ป่าของกลางของประเทศไทย
อ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวเอาจริงเอาจังว่าจะต่อต้านการค้าสัตว์ป่าข้ามชาติอย่างเต็มที่
เนื่องจากเป็นครั้งแรกที่มีการส่งคืน สัตว์ป่าของกลางก่อนที่คดีจะสิ้นสุด วันนี้เนี่ยเราได้รับความร่วมมือด้วยดีทำให้การยับยั้งการค้าสัตว์ป่ายับยั้งได้อย่างมาก แต่ยังต้องทำงานต่อไปการลักลอบนำเข้าเนี่ยเป็นเรื่องของผลประโยชน์ต้องทำงานร่วมกันต่อไปนะครับ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิ่งแวดล้อมของสาธารณรัฐมาดากัสการ์กล่าวชื่นชมที่ไทยทำเรื่องนี้จริงจังและขอบคุณที่นำของกลางทั้งหมดส่งคืนให้
This amazing biodiversity is not only
ตัวลิเมอร์เนี่ยเป็นสัตว์ชนิดเดียวในประเทศมาดากัสการ์และในโลก รวมถึงเต่าดาวรัศมีเต่าแมงมุมด้วย
ของกลางดังกล่าวสูงสุดเป็นประวัติการณ์มีลีเมอร์และเต่าบกกว่า เก้าร้อย ชนิด
ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนด้วยว่าขอให้ท่านอย่าได้ได้ได้ลักลอบซื้อสัตว์ต่างๆเหล่านี้มาเลี้ยงนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยสัตว์ต่างๆเนี่ยมันใกล้สูญพันธุ์
ชีวิตสัตว์อยู่ชีวิตเราก็อยู่สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าโลกนี้ก่อนนั้นเป็นบ้านของสัตว์ป่าแต่มนุษย์เห็นแก่ตัวแย่งที่เขาจับเขาขังแล้วเอามาค้าขายกันครับถ้าชีวิตสัตว์สิ้นชีวิตเราก็ศูนย์หัวใจสำคัญของเราท่านวันนี้คือทำสิ่งแวดล้อมให้ดีนี่นะสำคัญ ทั้งเป็นหน้าตาช่วยชักพาให้ท้องถิ่นนั้นสุขขีทุกวี่วันโรคภัยไม่ผันมาเบียดเบียนเอาเอาเอา ข่าวดีๆกับพี่คำรณปัจจุบันมนุษย์ก็ยังเห็นแก่ตัวจับสัตว์ป่าขังในสวนสัตว์ทั่วโลกแต่ตัวเองเป็นอิสระยังไล่จับสัตว์ป่าไล่ฆ่าสัตว์ป่าไม่เว้นแต่ละวันนะ <laughs> จะบอกให้หัวใจสำคัญของเราท่านวันนี้คือทำสิ่งแวดล้อมให้ดีนี่นะ